ปอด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 
มือล้างจากเมาอีก
โผดโผเนาะนี่ละมากคือตัวนี้ละนี่นี่
อิ่มบักพี่บวนเหรอเด้อ
พี่
โอ้ยมันอยู่สันก็บ่เห็นเลย
แม่นมันก็เลยได้ใหญ่จ้ะป้าดอกแข็งๆเลย
เออมันยังแข็งอยู่ได้
แม่น โอ้งามแฮง
เก็บไปนำไหลไปนำขอบ
อุ้ยแน่นขนาด ขาตุ๊กตาเลยจ้ะป้าด ข้างาใหม่ ปุ้ย สามดอก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูเปรียบ ไอ้หลอดแม่
คนกรุงเทพอุบล
แต่มุกใส่หรอ ศรีสะเกษ
ศรีสะเกษ เอาแล้วเจ็ดรัก
น้อยเอ้ย ไป
บายบาย
เห็นบ่เพิ่นเฮ็ดงามเห็นบ่
พี่หยัง แล้วก็ยุ่งหอหนึ่ง
แม่น
เอา ปลาดุกตัวจักบาท
มาแล้วจ้ะมาแล้วพี่น้องมื้อนี้พาเลาะเข้าป่าคือเก่าเนาะจ้ะ มื้อนี้พามาป่าบันเปื่อยอำเภอกันทรารมจังหวัดศรีสะเกษอีกแล้วมาพอกันในวันที่สิบเอ็ดกันยายนหกเจ็ดเนาะพี่น้องมาลุ้นนำกันเบิ่งมื้อนี้สิพอเฮ็ดหยังเนี่ย ไปไปเข้าป่าเลยจ้ะมาเด้อจ้ะป๊าดดอกแหลกแหกหมานพี่น้อง ดอกงามๆเลย หมู่เพิ่น เต้นโลดลงกับพ่อเฮ็ดโลดมือนี่ นั่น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 กิ่งแล้วตัว มันหมานเด้อ เป็นเห็ดตีนตำหรือว่าเห็ดตับเต่า ดอกบักใหญ่เปิงเคิง ดอกนุ่มๆเลย พอดอกงามๆอีกดอกหนึ่ง แขนอันตันอีกแล้ว เป็นเห็ดเผิงตีนตำ ดอกบ่ค่อยใหญ่จ้ะ โอ้มันสุดๆเลยจ้ะเห็นเป็นเรื่อยๆเลย ว้าว ดอกงามอยู่ นี่ นี่แต่ดอกแก่นๆเด้อพี่น้อง ป๊าด หัวเหลือมม่องม่อง เออนี่พอแล้วนี่ดอกบักใหญ่เลย
เฮ็ดหยังดอกบักใหญ่
เฮ็ดถ้าเพิ่งท่ามจ้ะเด้อเบิ่งเด้อพี่พี่เอาอ่างก่อนได้บานนี่ เดี๋ยวสามดอกอุ้มนี่
โอ้ ย
หมานจ้ะหมานหมานข้างมีแต่ดอกใหญ่ๆพี่
พุ่น โอ้
<laughs>
ย
พี่ <laughs> ดอกใหญ่เลยจ้ะดอกใหญ่เลย มีแต่ดอกงามๆดอกแก่นๆดอกตุปุติปิดอกน้อยๆ หมานแล้ว สองดอกมีแต่ดอกงามๆ ตุปุอยู่ อีกแล้วดอกแก่นแก่น
เฮ็ดหยังนี่
คนบ่มา แต่เปิดใบตองขึ้น อุ้ย พูดเพิ่นเมื่อแล้วเพิ่นมาจนเพิ่นสิเมื่อแล้ว หลายเด้ <laughs> แม่นดอกเห็ดบ่ แม่นอยู่ อุ้ยหมานกระดอพอเอาพอเอา ดอกมีแต่ดอกงามๆดอกแข็งๆเห็ดเพิงซาด ดอกน้อยๆ อยู่ลีลี่จะค่อยเหลือ เฮ็ดหาดกับแกงใส่กันแซ่บคือกันเด้อจ้ะพี่น้อง บ้านพี่น้องกินอยู่บ่ ป๊าด ดอกเห็ด ขาเห็ด ตุ๊กตาคักๆ เห็ดลังแหล่ก็สีงามคัก แต่ละนาง ดอก เห็ดเผิงซาด งามๆสองดอก เหลือมองมอง ขาเป็นขาเลยจ้ะ เห็ดเกลือใหญ่ ดอกงาม นี่เฮ็ดหาง่ายเพราะว่าเพิ่นเหลือม่องๆอยู่แต่ว่าพี่น้องเพิ่นก็หลายคือกันจ้ะ จ้ะเอ๋ งามงามอีกแล้ว ดอกเห็ด ดอกน้อยๆ ตา เหลือตาเพิ่นได้จังใดพี่น้อง ดอกบักใหญ่เปิงเคิง ดอกหนึ่งเอ้ย เฮ้ย หมูนี่คือ งามแท้กำลังตะเปาะแต่แปะเดียวกันเบิดเลยจ้ะ นอนอยู่ใต้ไม้เฮ็ดคูรูอยู่ เอามาเบิ่ง ป๊าด นี่ยังแต่เฮ็ดเพิ่งเหลืองบ่ ป๊าด โอ้ สองดอกด้วยจ้า งามๆเลย เห็ดตุ๊ปุ๊อยู่นี่ มีแต่ดอกแขนอันตัน ป๊าดพี่น้องสะอ่อนน้ำข่อยบ่ อยู่โดดเดียว จนได้เหลืองเลยดอกนี่ เอาเออ เกือบบ่ขึ้น พึ่งเข้าหน่อย ป๊าด ดอกเห็ด ดอกเห็ดมีแต่ดอกงามๆจ้ะพี่น้อง เอาออกแนวใด โอ้ย มึงเนี่ยล่ะ สวนหลาย ป๊าดดึงกับบ่ขึ้นอื้ออื้อ เอ้ยแน่นขนาด ขาตุ๊กตาเลยจ้ะป๊าด ข้างาใหม่ ปุ้ย สามดอก แขนแขน แขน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 เลยจ้ะ แต่ขาตุปุติปิ ปาดพี่ เนาะ แน่พี่น้องเฮ็ดกำลังออกตัวเปาะแต่แปะ ตุปุ ปาด พี่
โอ้ยมันอยู่ฉันก็บ่เห็นเลย
แม่นมันก็เลยได้ใหญ่จ้ะป้าดอกแข็งๆเลย
เออมันยังแข็งอยู่ได้เลย
แม่น โอ้งามแฮง
เก็บไปนำไหลไปนำขอบ
อืม เหลืองอุยหุยอยู่ อืมขา อลังการความหมานเด้อจ้ะพี่น้อง ขนาดคนหลายยังได้ปลานี่เกือบเต็มตาใหญ่อยู่มีแหงยาวอยู่ดอกจ้ะ
มีแต่เฮ็ดเหลืองเลย
ดอกเห็ดอุ้
คนคอยไปกับเจ้าก็บ่เห็นมา
ย
อยู่เบีย
ปาด
เฮ็ดเรื่องเดียวนี่บ่มีเด้อ
อุ้ย เอาพวกงามๆมาให้เบิ่งแน่นั่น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 
บ่แม่นเสียดาย
เอิดดิโถ
คองเครือคองหยัง
ผีปวน
นั่นแซงคู่กัน
นี่ละ มานสุแนวเฮ็ดก็ได้เต็มกระตาโอ้ย
ใครก็ไม่รู้เต็ม
สะอ่อนเฮีย
วันจำหนาว่าแดนไปใจ
ไป ออกเดินทางกลับบ้านได
จำหนา
้